รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง สาม แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ครับ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ เมื่อวานทีมแชมป์และผู้ท้าชิง ไม่มีใครทำคะแนนได้สักคน และแบบนี้ใครจะได้คะแนนขึ้นนำไปก่อน มาเอาใจช่วยพวกเขากันค่ะ
เรียกว่าใครมีแต้มถูกนี่ได้เปรียบมากนะครับ ตัดสลับกันไปที่แมทกับกวงนะฮะ และระหว่างเซเลน่าวิลเลียมกับเทเลอร์สวิฟต์ฮะ
เอาละ
ตอนนี้
นักร้องเหมือนเดิมไหมเออเหมือนเดิมไป
นักร้องกับนักกีฬา
จัดไป
เปลี่ยนใจได้ในสิบวินาทียังมีเวลานะครับ และ
เทเลอร์แล้วกัน
ทำไมเชื่อว่าเทเลอร์สวิฟต์รวยกว่า
ฟังพอดีฟังเพลงของ Taylor Swift ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเรารู้สึกว่าเขา
ครับ
น่าจะเอ่อมี มีความร่ำรวยที่มากกว่า
และเทเลอร์สวิฟต์ทำไมครับ
ถูกครับ
ทำไมครับ
ถูก
และยังไงครับ
ถูก
และยังไง
ถูก
มันเป็นคำตอบที่ ถูกครับโอ้ยมาแล้วโอเคเทเลอร์สวิฟต์รวยกว่าเซเลน่าวิลเลียมนะครับ
แต้มเนี่ย
และตอนนี้กลับมาที่การตอบครั้งสุดท้ายของโมและโอมเอิญนะฮะเราจะมาดูกันระหว่างเทเลอร์สวิฟต์กับ ซีลินดิออนครับ
แม่
แม่เลย ซีลินดิออนนี่คือโหยืนระยะมาตั้งแต่ปลายเจ็ดสิบ
แต่งเพลงเยอะแต่บัตรอินนี่แพงมากเลยนะ
เอายังไง และเทเลอร์สวิฟต์ทำไมครับถูกทำไมครับมันเป็นคำตอบที่มัน มัน มันผิดนะ แม่นี่ซีลินดิออนนี่โหเรียกว่างานอาจจะไม่เยอะแต่หยอดกระปุกเก่ง ทำงานมาตั้งแต่ปลายปีเจ็ดสิบนั่นก็หมายความว่าในข้อแรกนะฮะแมทกับกวงก็ทำไปก่อนเลยหนึ่งคะแนน เพราะว่าเราสามเบ้านะฮะเราไม่ถูกเลยนะฮะคนนี้ยังมีถูกบ้าง
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเซเลบหญิงระดับโลกแต่ละท่านที่มาเป็นตัวเลือกของเรานั้น มีทั้งความสามารถและชื่อเสียง ไม่แปลกที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินที่มากมาย ล่าสุดนิตยสาร Forbes ได้เปิดเผยมูลค่าทรัพย์สินของแต่ละท่านที่ประเมินได้ในปี สองพันสิบเก้า ทำให้เราได้ทราบว่าผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในวงการบันเทิงกับสินทรัพย์ สองพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ นั่นคือโอปราห์วินฟรีพิธีกรหญิงชื่อดังจากรายการทอล์กโชว์ที่มีเรตติ้งสูงลิบลิ่ว The Oprah Winfrey Show ที่เผยแพร่ภาพไป หนึ่งร้อยสิบห้า ประเทศทั่วโลกเลยล่ะค่ะ อันดับรองลงมาเป็นของนักร้องผิวสีที่เสียงเพราะมากอย่างรีฮันน่าที่นอกจากจะเป็นนักร้องแล้ว เธอยังเป็นนักแต่งเพลง นักแสดง และนักธุรกิจอีกต่างหาก จึงไม่แปลกที่เธอจะมีสินทรัพย์ถึง หกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ มาถึงคุณแม่มาดอนน่าของเราค่ะนักร้องนักแต่งเพลงหญิงที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงระดับโลกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง กับมูลค่าสินทรัพย์ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับถัดมาคือนักร้องหญิงชาวแคนาดาเชื้อสายฝรั่งเศส เซลีน ดิออร์ที่สร้างความประทับใจให้เราในเพลง My Heart Will Go On จากภาพยนตร์เรื่อง Titanic ที่ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วโลกกับมูลค่าสินทรัพย์ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เซเลบหญิงท่านนี้ก็แม่อีกคนค่ะกับบิยอนเซ่ที่เป็นทั้งนักร้อง นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์เพลง นักแสดง นางแบบ นักธุรกิจ อือหือ ความสามารถเพียบขนาดนี้ไม่แปลกใจกับมูลค่าสินทรัพย์ที่ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเลยล่ะค่ะมาถึงนักร้องนักแต่งเพลงคนนี้ที่ไม่มีใครไม่รู้จักกับ Taylor Swift ออกอัลบั้มมาให้เราได้ฟังกันตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงตอนนี้ก็ยังดังไม่หยุด ซึ่งเทเลอร์ถูกประเมินว่ามีสินทรัพย์อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับสุดท้ายคือนักเทนนิสอาชีพหญิงระดับโลกชาวอเมริกันอย่างเซเลนาวิลเลียมส์ที่ทำผลงานระดับแชมป์โลกไว้มากมาย เธอคนนี้มีมูลค่าสินทรัพย์ที่ประเมินได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
บอกเลยนะฮะโมโอมเอิญคุณเป็นแชมป์มาแต่ระบบคะแนนของเราสามข้อใครมากที่สุดเป็นแชมป์เลยนะฮะตั้งใจให้ดีรถยังไม่ได้เลือกกุญแจยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะฮะ และนี่คือคำถามข้อที่สองครับ มาเลยฮะหกตัวเลือก แมทกับกวงจะได้เปิดเกมก่อนครับสลับหนึ่งคู่ครับ
สี่กับหนึ่งครับ
สี่กับหนึ่งครับ โมโอมเอิญ
สองกับหกค่ะ
สองกับหกนะฮะ และในรอบนี้แมทกับกวงจะได้เปิดเกมก่อนและถ้าในข้อนี้คุณชนะคุณเป็นแชมป์ทันทีเลยนะฮะ อย่ายอมให้เป็นอย่างนั้นนะครับโมกับโอมเอิญนะฮะสิทธิ์ในการเลือกรถกับกุญแจอยู่แค่เอื้อมแล้วนะฮะ คำถามข้อนี้แนวทางเป็นยังไงบอก เป็นเรื่องเกี่ยวกับลำดับในการเกิดของเทคโนโลยีที่เราใช้ในปัจจุบันนี่แหละครับคำถามง่ายดายเทคโนโลยีใดเกิดขึ้นก่อนกัน แมทกับกวงจะได้เริ่มเปิดเกมก่อนระหว่าง เทปคลาสเซ็ตกับ แผ่นซีดี โอ้โห
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนเนาะ
แหมเรียกว่าโชคดี
ยังไงก็แน่นอน
สลับมาเจอ choice แบบ เข้าข้อ ต้องลุ้นอีกไหมฮะว่ามันทำไม
ถูกแน่นอนครับ
พิธีกรต้องมาทำท่าบ้าๆบอๆอีกไหมว่ามันทำไม
ไม่ค่ะไม่ถ้าหนูถ้าหนูเชียร์ว่าผิดหนูก็กลายเป็นคนโง่ทันที
แน่นอนครับมันถูกอยู่แล้วครับ
ใช่ครับพิธีกรยังต้องลุ้นอีกไหมยังต้องลุ้นอีกไหม
มันถูกอยู่แล้ว
มัน ถูกต้องสิครับโอเคคลาสเซ็ตมาก่อนแผ่นซีดีนะครับทีนี้กลับมาที่โมกับโอมเอิญนะฮะและซีดีกับ อีเมลเนี่ยแหละฮะ ซีดีกับอีเมลใครเกิดก่อนกัน เอาละฮะตอบว่าอีเมลนะฮะ ทำไมเชื่อว่าอีเมลมาก่อนซีดี
จากความจำที่จำได้ตอนเรียนคอมพิวเตอร์ครูให้สมัครอีเมลก่อนค่อยซื้อแผ่นซีดีค่ะ
วิธีการวิเคราะห์คุณน่าสนใจมากผมวิงวอนให้ถูกเลยแล้วกันฮะถูกไหมฮะถูกมันทำไม
ถูกค่ะ ถูก
ยังไงแม้แต่กวงมันทำไม
มันผิดครับ
โมอมเอิญมันทำไมมันทำไม มันผิดนะ ครูหลอกคุณนะโอเคแผ่นซีดีมาก่อนโอเคนะ
ครูขาหนูขอโทษ
โอ้โหระวังให้ดีนะคุณกำลังจะเสียแชมป์ตั้งใจให้ดีนะฮะเอาละตัดสลับกลับมาที่แมทกับกวงครับและระหว่างอีเมลกับ มือถือล่ะฮะ เอาละครับ
ใช่ปะ ใช่
อีเมล
อ่ะอีเมลมั้งนะเอออีเมลแล้วกัน
มาก่อนมือถือนะฮะ ทำไมชื่อว่าอีเมลมาก่อนมือถือฮะ
เดาแล้วครับนะ
เดาล้วนๆเลยฮะขอให้เดาถูกแล้วอีเมลมาทำไม
ต้องเดาแล้วครับนะ
ผิดถูกผิด
อีเมลมาทำไม อีเมลมาทำไม
ผิ ด
อีเมลมาทำไมอีเมล
ผิ ด
อีเมล มันมันถูกครับโอเค เอาละฮะตอนนี้ผู้ท้าชิงร้อนแรงมากๆเลยนะฮะอย่าปล่อยให้เขาได้คะแนนที่สองนะฮะคุณตกรอบทันทีนะฮะ
กะ
และระหว่างโทรศัพท์มือถือกับ เพจเจอร์ละฮะ โทรศัพท์มือถือกับเพจเจอร์
เหรอ
อ้าวตอบมาแล้วนะฮะว่าเพจเจอร์นะฮะโอเค
ข้อความก่อน เหรอ
หรือว่ามือถือวะ
ทำไมคุณดูไม่มั่นใจฮะ
คือคือถ้าตามลำดับของหนูอะหนูใช้เพจเจอร์ก่อนแต่หนูไม่รู้ว่าวิวัฒนาการจริงๆแล้วอะอาจจะมีคนสร้างเครื่องแรกบนโลกใบนี้ขึ้นมาโดยที่
อ่า อ๋อโอเคอาจจะมีมือถือเครื่องแรกที่มันอาจจะมาก่อนเพจเจอร์โอเคแล้วเพจเจอร์เป็นคำตอบที่ทำไม
ใช่ ใช่
มันทำไม มันทำไม มัน
โอ้โห
มัน มันถูกสิครับ โอ้โหเอาละตอนนี้ถ้าแมทกับกวงตอบผิดนะฮะคุณยังมีลุ้นเสมอในข้อนี้ได้แต่ถ้าเขาตอบถูกกลับบ้านเลยนะฮะกลับบ้านเลยนะฮะเพราะนั้นแมทกับกวงโอกาสที่จะพิฆาตอยู่ในดาบนี้เลยนะฮะ
บายบาย
เอา
ระหว่างเพจเจอร์กับ เว็บไซต์แล้วฮะเอาแล้วเอาแล้ว
น่าจะเว็บป่ะ
เอาแล้วใครมาก่อน
เสร็จ ใช่
เว็บไซต์
ใช่ป่ะเพราะไม่งั้นจะมีอีเมลมาก่อน
ตอบว่าเว็บไซต์นะฮะ
ถูกป่ะ
ทำไมเชื่อว่า World Wide Web นั้นมาก่อนเพจเจอร์ฮะ
เพราะว่าผมยังเชื่อว่าอีเมลยังมาก่อนได้เลยครับนะถ้างั้นเล่นเว็บก็ต้องมาก่อนครับ
ครับ และเว็บไซต์เป็นคำตอบที่ทำไม
ผิด
ถูกเพื่อเป็นแชมป์เลยนะฮะแล้วมัน
มัน
ยังไงถูกมันถูกมันเป็นคำตอบที่มันผิดฮะ เพจเจอร์มาก่อนฮะเอาล่ะแต่ตอนนี้โมโอเอิญเรื่องนี้ยังไม่จบนะฮะคุณต้องถูกด้วย
ค่ะ
ถ้าคุณตอบผิดคุณตกรอบเช่นกัน
ค่ะ
คุณต้องถูกเพื่อเสมอและไปลุ้นกันข้อสามนะฮะตั้งใจให้ดีและระหว่างเว็บไซต์กับ
ค่ะ
บัตรโทรศัพท์มาฮะ
อะไรวะ
อ่า
เหรอ อะไรอะบัตรโทรศัพท์เหรอ
โอเค บัตรโทรศัพท์ของโลกนี่เลยนะฮะ
ของโลกเหรอ
หมดเวลาครับตอบถูกไปลุ้นข้อสาม
ค่ะ
ตอบผิดกลับบ้านเดี๋ยวนี้เสียแชมป์ทันทีนะฮะและบัตรโทรศัพท์มันทำไม
ค่ะ ถูก
คุณต้องลุ้นเลยฮะมันทำไม
มันต้องถูก
มันต้องยังไง
มันต้องผิด
และมันมัน
มันต้องผิด
มันมัน ถูกครับ รอดคุณยังรอด บัตรโทรศัพท์มาก่อนครับ
ค่ะ
เพราะนั้นในข้อสองนะครับเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์คะแนน
ยุคนี้ถือเป็นยุคแห่งเทคโนโลยีที่มีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ใช้แทบทุกวัน จะว่าไปช่วงชีวิตของเราก็อยู่กับเทคโนโลยีมาตั้งแต่เกิด บางอย่างถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดด้วยซ้ำ อย่างวิทยุสื่อสารติดตัวที่เราเรียกว่าเพจเจอร์ เครื่องมือสื่อสารยุคแรกสมัยแต่อ้อนแต่ออกที่รับข้อความสั้นๆได้เพียงอย่างเดียว ถูกประดิษฐ์และจดสิทธิบัตรครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก่อนจะเริ่มเปิดให้บริการในปีถัดมาที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะเทคโนโลยีตัวต่อมาเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิงให้เราได้ดีเลยทีเดียว กับเทปคาสเซ็ตที่ถูกคิดค้นโดยบริษัทฟิลิปส์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า อีก แปด ปีต่อมานักวิจัยของบริษัทเดียวกันก็ได้ทดลองสร้างแผ่น optical ขึ้นมา โดยมีคุณสมบัติใช้สำหรับเก็บเสียง จนกลายเป็นแผ่นซีดี ที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการเพลงครั้งหนึ่งเลยละค่ะ อันดับถัดมาเป็นของเทคโนโลยีที่ทำให้การสื่อสารง่ายขึ้น แม้ผู้รับและผู้ส่งจะอยู่กันคนละมุมโลก นั่นคืออีเมล โดยอีเมลฉบับแรกของโลกนั้นถูกส่งโดย เรย์ ทอมลินสัน โปรแกรมเมอร์ชาวอเมริกันในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ อีก สอง ปีต่อมาโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลกก็ถูกเปิดตัวขึ้น แต่จำหน่ายอย่างเป็นวงกว้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีชื่อว่า Motorola Dynatac ตัวเครื่องมีความสูงถึง เก้า นิ้ว สามารถโทรได้นาน สามสิบห้า นาที และต้องใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่นานถึง สิบ ชั่วโมง อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเราสะดวกขึ้น ไม่ต้องพกเหรียญไปหยอดตู้โทรศัพท์สาธารณะ นั่นคือบัตรโทรศัพท์ที่ถือกำเนิดขึ้นในทวีปยุโรป เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สุดท้ายด้วย World Wide Web หรือเว็บไซต์ แหล่งเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ที่คนทั่วโลกสามารถเข้าไปเสพเนื้อหาได้ตามใจชอบ ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ
และในข้อนี้นะฮะข้อที่สามนี้โมกับโอมเอิญต้องการคะแนนเพื่อตีเสมอนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณได้อีกหนึ่งคะแนนคุณเป็นแชมป์คนใหม่ทันทีและนี่คือข้อที่สามครับหกตัวเลือกมาครับ และโมกับโอมเอิญจะได้กลับมาเปิดเกม
หนึ่งกับหกค่ะ
จัดไปโบโบ แมทกับกวง
จัดไปกวงเหมือนเดิม
สองกับสี่ครับ
สองกับสี่ครับ โอ้โหข้อนี้สำคัญครับทีมหนึ่งหนีตายทีมหนึ่งเป็นแชมป์ทีมใหม่นะฮะสำคัญมากแนวคำถามมาบอก ถ้าเกิดใครที่ชอบดู Netflix นี่ ผมบอกเลยผมเป็นคนหนึ่งที่ติดงอมแงมมากมันเป็นเรื่องของจำนวนผู้ที่ดู Netflix ในแต่ละประเทศต่างๆนะครับ คำถามครับประเทศใดมีจำนวนผู้ใช้งาน Netflix มากกว่ากัน เอาละครับ
ยากยาก
เลือกตอบประเทศที่ใช้งาน Netflix มากกว่ากันนะครับตัวเลือกตั้งต้นระหว่าง ญี่ปุ่นครับ กับ ตุรกีครับ
เขามีแพลตฟอร์มของตัวเองประมาณญี่
เอาละฮะ
อ๋อแต่ว่าหนังญี่ปุ่นเยอะ
Netflix ก็คือเป็น
ยากเนาะ
เขาเรียกว่าเป็น
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ใช้คำว่าอะไรดีนะ
ก็เดามาตลอด
เป็นแพลตฟอร์มที่มีหนังมีซีรีส์มีอะไรมีสารคดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดูกันทั้งชีวิตก็ไม่หมดนะฮะ
original ของนางเอกที่
ทำไมเชื่อว่าญี่ปุ่นดู Netflix เยอะกว่าตุรกีฮะ
เวลาเข้าใน Netflix แล้วจะเจอหนังญี่ปุ่นเยอะค่ะ
อ่า
แต่ว่าหนังตุรกีไม่ค่อยเจอ
โอ้ ค่าเขาเรียกว่าวิธีการวิเคราะห์น่าสนใจมากแล้วมันถูกไหมล่ะ
ถูกแน่นอน
มันถูกไหม
มัน
มันยังไงโม
ถูกถูก
โอมเอิญมันทำไม
ถูก
มันทำไม
ถูก
มัน
ถูก
มันถูกครับ มาแล้วมาแล้วข้อที่คุณแพ้ไม่ได้ผมย้ำอีกทีนะฮะ
ค่ะ
กลับไปที่กวงกับแมทคุณต้องชนะเพื่อเป็นแชมป์ในข้อนี้ และตุรกีกับ แคนาดาครับประเทศไหนดู Netflix มากกว่ากัน
เออเออ
แคนาดานะ
ยังมีเวลาเปลี่ยนใจในสิบวินาทีนะครับ
ได้ น่าแคนาดา
ในรูปมันเป็นเมืองเยอะกว่า
ทำไมเชื่อว่าแคนาดามากกว่าตุรกีครับ
พอดีผมเห็นในรูปตัวอย่างมันเป็นเมืองครับผมเชื่อว่าเขาน่าจะแบบอยู่ในบ้านอาศัยดู
อ๋อ
แต่ว่าในบอลลูนทุกคนกดโทรศัพท์ดูหมดเลยนะ
ก็ดูได้
คือคุณดูเอาจากภาพหน้าปกนี่แหละฮะ
ครับ
เยี่ยมไปเลยฮะ คุณเป็นคนมีข้อสังเกตได้น่าสนใจมากขอให้ถูกแต่ก็จะฮามากแล้วมันทำไม
มันต้องถูกครับ
มันทำไม
มันถูกแล้วครับ
ครับนะ
บอลลูนมันจะไปดู Netflix ได้ยังไงใช่ไหมมันต้องเมืองเมืองแบบนี้มันทำไม
ใช่ครับ
ครับนะ
มันทำไม
ถูกครับ
มันถูกด้วยฮะโอ้โห เอาแล้วแต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวภาพประกอบนะฮะมา
ครับ
ตัดสลับกลับมาโมกกับโอมเอิญอย่าว่าแต่แพ้ข้อนี้คุณก็เสมอไม่ได้นะฮะต้องชนะเท่านั้นและแคนาดากับ ออสเตรเลียครับ ตอบมาแล้วว่าแคนาดาครับถ้าจะเปลี่ยนใจก็ยังมีเวลาครับ หมดเวลาครับทำไมเชื่อว่าแคนาดาคนดู Netflix เยอะกว่า
เอ่
ออสเตรเลีย
อหนูเดาว่า base เขาอยู่ที่อเมริกาค่ะและแคนาดาติดอเมริกาก็น่าจะเยอะ
อ่าข้อสังเกตน่าสนใจ แต่เจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพเงียบกิ๊บเลยเงียบกิ๊บเลยไม่มีแม้กระทั่งการวิเคราะห์หรือให้ความเห็นเลยเลย
ถ้าเป็นจำนวนคอนเสิร์ตเนี่ยตอบได้เลย
อ่าเพราะฉะนั้นตอบมาแล้วนะฮะแคนาดามันทำไมมันทำไม
มันถูกครับ
มันถูกไหม
มันถูก
ไม่ได้ยินเลยฮะ
ถูกเลยค่ะ
หมอเสียงดังหน่อย มันถูกครับ กลับไปที่แมทกับกวงกันบ้าง และออสเตรเลียกับ เกาหลีใต้ครับ
เกาหลี
ใครดู Netflix มากกว่ากัน
เกาหลีนะ
คิดเหมือนกัน
เกาหลีเนาะ
อืมคิดเหมือนกัน
ยังมีเวลาเปลี่ยนใจครับ เอาจริงใครที่ดู
คิดเหมือนกัน
Netflix จะเห็นว่าจะมีซีรีส์ของเกาหลีใต้เยอะมากเลยแต่มันเกี่ยวกับจำนวนผู้ใช้งานในประเทศเขาหรือเปล่าแมทกวงคำตอบนี้มันทำไม
ผิด
มันทำไม
ครับนะ
ผิด
มันยังไง
ผิด
และมัน
ผิด
เป็นคำตอบที่ ยังไง มันมันผิดฮะ ออสเตรเลียมีคนใช้ Netflix มากกว่าเกาหลีใต้นะเอาล่ะตอนนี้โอมเอิญกับโมมีความหวังถ้าคุณตอบถูกข้อนี้คุณได้หนึ่งคะแนนเลยนะฮะ
โอเคค่ะ
ต้องถูกเท่านั้นนะฮะ และที่สำคัญก็คือว่าเสมอก็ไม่ได้นะฮะคุณต้องถูกเท่านั้น
ค่ะ
และเกาหลีใต้กับ อินเดียนะฮะใครดู Netflix มากกว่ากันตอบอินเดียนะฮะ
ค่ะ
โอเค
ก็มีสิทธิ์
มีเวลาเปลี่ยนใจนะฮะ
ก็มีสิทธิ์
ทำไมมั่นใจว่าอินเดียคนดู Netflix มากกว่า
หนูเดาว่าเกาหลีใต้เขามีแพลตฟอร์มของเขาที่ไม่ใช่ Netflix อะค่ะมีอีกหลายอันเลย
อ่า
คนก็น่าจะอุดหนุนอุตสาหกรรมในประเทศ
ฮะ ทำไมคนทำสตาร์ทอัพเงียบกริบเลยมันควรจะต้องออกจากปากคุณนะ
คิดเหมือนกัน
ไอ้พวกข้อมูลเนี่ยมันควรจะต้องมาจากปากคุณนะ
กำลังลังเลใจอยู่แต่ก็อินเดียเป็นไปได้เพราะว่าเขาก็ชอบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่าอุตสาหกรรมหนังบอลิวูดเขาและประชากรเยอะกว่ากันหลายสิบเท่าเลยตอบถูกนะฮะบอกเลยว่าคุณได้คะแนนข้อนี้ไปเลยนะฮะถือว่าหายใจคล่องคอเลยนะฮะเพราะคุณหนีตายอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณตอบผิดนี่บอกเลยว่าต้องไปลุ้นให้เขาผิด
ใช่ ใช่
ค่ะ
และอินเดียเป็นคำตอบที่ทำไม
โอ้
มันทำไมโอมเอิญมันทำไมโมมันทำไมมันคำตอบที่มันยังไงมัน มัน มันผิดฮะ เทียบกันแล้วเกาหลีใต้ มากกว่านะฮะเอาละตอนนี้จบตาเล่นของคุณแล้วนะครับ ถ้ากวงกับแมทตอบถูก ถือว่าชนะเลยนะครับถือว่าเป็นแชมป์เลยเพราะว่าคุณมีหนึ่งแต้มแล้วแต่ได้ขึ้นตอบผิดก็จะยืดเยื้อไปข้อที่สี่นะฮะ โอกาสเดียวเท่านั้นที่คุณจะชิงแชมป์แบบ มันอยู่แค่เอื้อมนะฮะ
ครับนะ
อินเดียกับ สเปนล่ะครับใครดู Netflix มากกว่ากัน
เดาไหมสเปน
สามวินาทีแล้วฮะ
ไม่เป็นไรได้ ได้ได้ได้
ทำไมเลือกสเปนครับกวง
ได้
เหมือนเดิมนะครับผมเห็นตึกเขาเยอะกว่าครับ
อันนี้เห็นมีแต่ทัชมาฮาลอันเดียว
ใช่ครับผมรับรองว่าทีวีเยอะแน่นอนครับ
อ๋อเพราะนั้นโบโบวันหลังเลือกภาพประกอบนะ
เอาเป็นธงชาติแทนนะคะ
การเลือกภาพประกอบเนี่ยโบโบฟังนะนี่ผมกำลังคุยกับ เอ ไอ ผมอยู่การเลือกภาพประกอบมีผลในการตัดสินใจเหมือนกันนะ อืมสามารถใช้หลอกคนได้ด้วยนะโอเค ตอบถูกคุณเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันทีตอบผิดเราจะต้องไปลุ้นกันข้อสี่
ครับยาก
และสเปนเป็นคำตอบที่ทำไมครับ
ถูกครับ
ถูกเลยครับ
จบเลยไหมจะจบเลยไหมจบเป็นแชมป์เลยไหมแชมป์ครับแชมป์สเปนมันทำไม
ผิดแล้ว ผิดแล้ว ผิด
มัน
มันถูก
มันถูกต้องครับโอเค นั่นหมายความว่าแมทกับพวงเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันทีครับ
ถ้าเราอยากดูภาพยนตร์นอกจากจะรับชมภาพยนตร์และเสียงเต็มระบบที่โรงหนังแล้ว ทุกวันนี้ยังมีแหล่งรวมภาพยนตร์ที่ให้เราได้ดูหนังได้ที่บ้าน เพียงจ่ายเงินตามแพ็กเกจ หนึ่งในนั้นคือ Netflix ซึ่งได้รับความนิยมทั่วโลกเลยละค่ะ ดูได้จากข้อมูลจำนวน Subscribers หรือผู้ติดตามล่าสุดแล้วทำให้เราได้ทราบว่าจากตัวเลือกทั้งหมดนี้ประเทศแคนาดามีผู้ติดตามอยู่ถึงเกือบ แปด ล้านคนเลยละค่ะ รองลงมาที่ประเทศออสเตรเลียที่จำนวนผู้ติดตาม Netflix ถึงเกือบ เจ็ด ล้านคน อีกประเทศหนึ่งที่ยอดผู้ติดตามก็ไม่น้อยเลยนะคะ กับจำนวนประมาณ สี่ล้านสองแสนคนในประเทศญี่ปุ่น ตามมาด้วยประเทศในอีกทวีปอย่างสเปนกับจำนวนผู้ติดตามประมาณ สามล้านแปดแสนหกหมื่นคน อีกประเทศหนึ่งอย่างเกาหลีใต้ที่นอกจากจะมีซีรีส์ใน Netflix เยอะแล้ว ก็มีคนในประเทศติดตามถึง สามล้านแปดแสนสี่หมื่นคนเลยเลยค่ะ อันดับถัดมาอยู่ที่จำนวนประมาณ สองล้านแปดแสนผู้ติดตามในประเทศอินเดีย สุดท้ายด้วยจำนวนผู้ติดตาม Netflix เกือบ สองล้านคนในประเทศตุรกีค่ะ
ส่งความปรารถนาดีให้แชมป์ทีมใหม่หน่อยสิครับ
เดี๋ยวจะฝากที่อยู่ไว้นะคะ ถ้าเกิดได้รถก็เดี๋ยวมารับที่บ้านด้วย
เออ แต่ถ้าไม่ได้รถก็เดี๋ยวก็ตกรอบเหมือนกูแหละ
อ๋อ
ไม่เราไม่ร้ายเราไม่ร้ายเราไม่ร้าย
อ๋อไม่ร้ายเหรอ
แต่ที่แน่ๆครับมันลี่มอบชุดชามันลี่มูลค่า หกพันแปดร้อย บาทให้กับแมทและกวงครับ ใช่ไหมเดี๋ยวก็ตกรอบเหมือนเราแหละ ไปแกสองคนกลับบ้านเถอะ ครับ ย้ายฝั่งมาทางนี้ฮะ โอ้โหเป็นไงแมทกับกวง ก่อนจะมาเล่นเกมแจกรถเนี่ยคุณมองเกมนี้ยังไงความยากง่าย
ถ้าเป็นผมนี่ถ้าอยู่บ้านเหมือนเหมือนง่ายครับนะ
อยู่บ้านเนี่ยตอบปั๊วๆเลยแต่มายืนนั่งงานนี้ความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับนะ ครับนะ
แล้วเป็นไงความสนุกตื่นเต้นครับกวง
ผมว่ามันตื่นเต้นกว่าครับแบบอยู่บ้านเราแบบไม่ได้กดดันเรื่องเวลาครับ
โอเคตอนนี้คุณเป็นแชมป์ และคุณแค่ต้องการป้องกันแชมป์สมัยแรกเพื่อเลือกรถเลือกกุญแจ ตั้งใจให้ดีนะครับ
ครับ
และพร้อมเจอผู้ท้าชิงทีมใหม่หรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมครับนะ
เยี่ยมไปเลยฮะเพราะฉะนั้นเธอพร้อมแล้วครับเชิญ
GOBANANAS.